สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะฮะ เอ่อ เค เอ็ม ห้าศูนย์ห้า นะครับผม ให้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้นี่ทะเบียนแจ้ง ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปก็สามารถเอาไปแจ้งย้ายไปทางนะฮะ โอนได้เลยนะครับภาษีไม่มีตกค้างนะครับผม นะครับ สำหรับคันนี้นี่เปลี่ยนเครื่องแล้วนะฮะเป็นเครื่อง Hino หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าครับสี่สูบ นะครับเครื่องดีเบรกดี ยางสวย ก็เข็นเก้าตันสิบตันนี่สบายฮะเดิมทีเจ้าของเขาก็ เข็นสับปะรดอยู่นะฮะ เก้าตันฝ่า นะครับคันนี้ คัสซีสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆรถพาไปดูคัสซีนะครับ คันนี้หน้า F หลัง F นะฮะ หกน็อต นะครับ นี่ครับ ชุดเผาของฮีโน่นะฮะ ครับผม ดูดูคัสซีนะครับ นี่ฮะคัสซีสวยครับตลอดเส้น ครับเบรกลมดันนะครับ ลมดูด ครับหม้อลมเพิ่งจะทำมานะครับเห็นไหมฮะ สวยๆเดี๋ยวให้ดูคัสซีนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะ สวยเลยครับรถคันนี้จอดร่มนะครับไม่ใช่จอดตากแดดนะฮะ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้เลยนะครับสตาร์ทติดได้เลย เดี๋ยวคันนี้เราจะวิ่งให้ดูนะฮะ ดูครับคัสซี ครับดูดูภายในครับภายในก็ ปกติดีนะฮะ พวงมาลัยธรรมดาไม่มี power ครับก็เบาดี กระจก ควงลงได้ ครับ ควงลงได้ ระบบไฟติดหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเดี๋ยวพาไปชมคัสซีข้างหนึ่งสำหรับหม้อน้ำเติมตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นฝาหม้อน้ำ กระบะไม้มะค่าโมงครับ แข็งแกร่งสวยทนทานเลยครับกระบะสวยกระบะไม่ผุเลยครับ ดูภายในกระบะ พื้นไม้ครับ สวยเข็นอ้อยเข็นมันนี่สบายนะครับ ดูซีครับฝั่งซ้าย นะฮะ นี่ครับ สวยทั้งสีสวยตลอดเส้นนะครับยางอะไหล่ไม่มีนะนะฮะ ยางอะไหล่ไม่มี ก็สีสวยตลอดเส้น นะครับมีเหล็กฉาก เพราะก็คือพูดง่ายพร้อมใช้งานครับ เหล็กฉากก็ดึงออกได้ ดึงออกได้เลย นะครับผม เปิดฝาท้ายเลยฝาท้ายก็สวยอยู่ นี่ครับ เราขายอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศ นะครับ ราคาถูกกว่าอีแตนอีกฮะ ราคานี้ซื้ออีแตนแบบนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ หรืออาจจะได้ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับผมก็ลองดูฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ แอบกันยาวๆเลยนะครับผม ติดง่ายฮะไม่ต้องเป่าหัวครับ เบรกดีครับอยู่เลย ครับลองเปิดไฟดูนะฮะ ครับตอนนี้ติดเครื่องอยู่ พอติดปะ ไฟเลี้ยว ครับผม อันนี้ครับผมไฟติดนะฮะ ครับ ท่อก็ดังดีนะฮะ กระบะนี่ประมาณสี่เมตรสาม กว้างประมาณสองเมตรสิบนะครับ หรืออาจจะฝ่านะฮะ ครับ สวยคอกสวยครับ อ่าครับผมนี่นะครับ วิ่งดีเลยนะฮะ วิ่งใช้ได้ เกียร์นี่เงียบเลยไม่มีหอนไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เบรกดี นะสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ราคานี้เราส่งให้ฟรีทั่วประเทศ นะครับผม ครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะราคานี้เราส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์นะฮะสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ เค เอ็ม ห้าศูนย์ห้า ฮะราคา หนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ นี่นะฮะ สำหรับ คลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ